ใครที่อยากมีขนตายาวสวยเด้งห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ มลมีวิธีมาบอก สวัสดีค่ะ มลจากช่องสรรหามาทำ คลิปนี้นะคะ มลจะมาบอกวิธีในการบำรุงขนตาให้ยาวสวยแล้วก็เด้งนะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มลไปต่อขนตาปลอมมา พอต่อไปสักระยะหนึ่งขนตาปลอมที่มันร่วงอะค่ะ มันทำให้ขนตาจริงของมลอะร่วงไปด้วยนะคะ เนี่ยตอนนี้สั้นโกรนเลยค่ะ มลก็เลยไปสรรหาวิธีนู้นวิธีนี้จนเจอสูตรนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ต่อ สูตรที่มลใช้นะคะ ก็จะใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างเอง อันที่1นะคะ ก็จะเป็นเจลว่านหางจระเข้ค่ะ ซึ่งเขาจะช่วยบำรุงขนคิ้วของเรานะคะ ให้หนาแล้วก็เงางาม อันที่2น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวนะคะ เขาจะกระตุ้นพวกเซลล์ขนตาของเรานะคะ ให้ขึ้นใหม่ได้ไวขึ้นค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งไอเทมเด็ดนะคะ นี่เลยคือตัวนี้ค่ะเป็นเซรั่มปลูกผมดีมากนะคะ ตัวนี้ปกติเนี่ยมลเอาไว้ใช้ปลูกผมของมลนะคะ บริเวณที่ผมบาง โดยเฉพาะตรงไหล่ผมตรงนี้ค่ะ ก่อนนะผมมันร่วงแล้วมันชอบเว้าเข้าตรงนี้ค่ะ พอมลใช้นะลูกผมขึ้นเต็มเลยเห็นไหมคะ ลูกผมชี้เต็มไปหมดเลยค่ะ เวลาที่มลปลูกผมอะค่ะ มันเห็นผลจริง มลก็เลยเอามาผสมกันด้วยค่ะ ขั้นตอนการทำขั้นตอนแรกนะคะ มลจะใส่เจลว่านหางจระเข้ก่อน มลจะใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ก็ตักแล้วก็ใส่ถ้วยไว้ก่อนนี่ค่ะ เตรียมว่านหางจระเข้แล้วก็ตามด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยมลจะใช้1ช้อนค่ะ โอเค ใส่ลงไปเลย จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ มลจะใส่ตัวเซรั่มปลูกผมดีมาลงไปค่ะ จะใช้ประมาณ3หลอดหยดนะคะ ก็บีบขึ้นมาแล้วก็ใส่ลงไปเลย พอใส่ทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ ก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะ คนไปแล้วสักพักหนึ่งพอเขาเข้าไปแล้วนะคะ เนื้อก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเจลๆนะคะ ออกสีขุ่นๆนิดนึงค่ะ เดี๋ยวมลนะคะ จะใช้ตัวไซลิงตัวนี้นะคะ ดูดแล้วก็เก็บไว้ในขวดค่ะ เพราะว่าสูตรนี้น่าสามารถเก็บไปใช้ได้นานเลย โอเค ใช้ไซลิงนะคะ ดูดขึ้นมา เสร็จแล้วก็กรอกไว้ในขวด ขวดอันนี้ก็เป็นขวดเปล่านะคะ ที่แบบว่าเราใช้ของข้างในหมดแล้ว เราก็เก็บไว้ค่ะ ล้างให้สะอาด พอกรอกใส่ขวดแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ปิดฝา แล้วก็เก็บไว้ใช้ได้นานๆเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ มลจะสาธิตวิธีการใช้ให้ดู วิธีการใช้ของมนนะคะ มนก็จะใช้แปรงที่ปัดมาสคาร่าแบบนี้ค่ะ จุ่มลงไป จุ่มเหมือนเราใช้ปัดมาสคาร่านะคะ พอจุ่มมาแบบนี้แล้ว เราก็เอาใช้นะคะ มาปัดขนตาของเราเลยนี่ค่ะ เหมือนใช้ปัดมาสคาร่าเลยนะคะ ตัวนี้นะเวลาที่ใช้อะค่ะ จะเป็นการล็อกให้ขนตาของเรานะคะ ให้เรียงตัวสวยด้วยนะ แล้วอีกอย่างนะคะ น้ำมันมะพร้าวที่เราใช้ผสมเข้าไปเนี่ย คือเขาจะเป็นโมเลกุลเล็กใช่ไหมคะ สามารถซึมเข้าไปตามพวกขนคิ้วแล้วก็ผิวหนังของเรานะคะ บำรุงได้ดีมากๆเลยสำหรับการใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมนจะใช้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น เพราะว่าเขามีส่วนผสมของน้ำมันมะพร้าว ถ้าเราทากลางวันแล้วก็ไปปัดมัสคาร่านะคะ ก็จะทำให้เป็นแพนด้าได้ มนก็เลยใช้เฉพาะตอนกลางคืนก่อนนอนเท่านั้นค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าสูตรนี้นะ นอกจากจะทาบำรุงขนตาแล้วนะคะ ใครที่คิ้วบางๆนะคะ ก็ยังใช้ได้ด้วยนะอ๋อแล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าใครที่สนใจเซรั่มดีมากปลูกผมตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมนจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ซึ่งตัวนี้นะเขาสามารถปลูกได้ทั้งผมคิ้วแล้วก็ขนตาเลยนะคะ ใช้แล้วได้ผลดีนะคะ มนก็เลยอยากจะมาบอกต่อค่ะ จบแล้วนะคะ วิธีการทำวิธีใช้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ใครที่แบบว่ามีขนตาบางหรือว่าคิ้วบางนะคะ ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ เวลาที่มีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาด แล้วก็ไปติดตามมนได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่ Facebook ช่องสรรหามาทำเหมือนกันค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะ ขนตามนพวกนี้โกลนไปหมดเลยนะคะ แทบจะแบบไม่มีขนตาเลยแบบเซ็งมากเลย เสียดายขนตาที่หลุดไป